ผู้พิการนะครับของเราสำหรับเด็กที่อายุเกิน
ษาทุนในโครงการผลิตครูขั้นพื้นฐาน หลักสูตร 5 ปี สาขาการศึกษาพิเศษ มหาวิทยาลัยราช
ผมว่าที่พันตรีสุวิสิทธิ์กันทาครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ครับ วันนี้ท่านดร.มานิตนาคเมืองครับเจ้านายผม ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ท่านเป็นคนกำแพงวันนี้ท่านไปรับเพื่อนท่านครับท่านดร.สุชาตินะครับมา
ศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1นะครับ
ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารศูนย์การศึกษาพิเศษ ผู้บริหาร
ตรงนี้นะครับทำให้ผมได้เชื่อว่าสิ่งที่ท่านพยายามที่จะ สร้างมาตรฐานตัวเองในการทำงานไม่ว่าจะเป็นของสำนักงานเขตพื้นที่ ก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ คนของเขตพื้นที่โดยเฉพาะ แถวหมู่บ้านวังตะขบนะครับได้เข้ามาส่งท่านผอ.นะครับซึ่ง ด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็เห็น ชุมชนผู้ปกครองกรรมการสถานศึกษา ที่เข้ามาส่งท่านผู้อำนวยการในวันนี้ ล้วนแล้วแต่มาด้วยความปิติและก็ปลาบปลื้มยินดี ในความก้าวหน้า ถามว่าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวังตะขบกับศูนย์การศึกษาพิเศษ ตำแหน่งเดียวกัน แต่ในความก้าวหน้าที่จะพัฒนาก็คือ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยบุคลากรโดยเฉพาะตัวของบุคลากรของคุณครู และพี่เลี้ยงเนี่ยรวมกันประมาณเกือบ100 คน
ขอ
ประธานกลุ่มนะครับน้องวิษณุ แล้วก็ผู้บริหารที่มาจากการศึกษาพิเศษทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้บริหารที่มาจากเขตพื้นที่ ผู้ปกครองและทุกคนที่ให้เกียรติมา แสดงความดีใจกับท่านผอ.ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะขอบอกความเดิมก่อนนะครับ ความเดิมผมก็เคยทำงานร่วมกับท่านนะครับ เคยไปประเมินโรงเรียนท่านอยู่เหมือนกัน นะครับ วันนี้ มีความรู้สึกว่า
ครับผมชัยพันธ์ศรีโคชไกร รองประธาน สงเคราะห์ของศูนย์ศึกษาพิเศษ วันนี้ ดีใจ ท่าน ชูศักดิ์บอกว่าให้ถูกรางวัลที่หนึ่งได้เจอกันแล้วก็ท่านผอ.ทุกแห่งและแขกวันที่หนึ่งมาก็คือผอ.ที่ ท่านมาส่งให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ คณะที่ทำงานขอกล่าวไปตาม ย้อนหลังไปนิดนะครับว่า ถ้าศูนย์ศึกษาพิเศษจังหวัดกำแพงเพชรถ้าไม่ได้คณะกรรมการหรือคณะที่บริหารของส่วนราชการที่ได้ให้โอกาสมาทำสร้างตรงนี้ได้นะครับ โดยเฉพาะคุณชูศักดิ์ผมขอพูดเลยนะครับว่าท่านมาดูแลตรงนี้และยังนำงบประมาณจากบุญรอดมาอีกด้วย เพราะฉะนั้นผมเป็นคณะกรรมการอยู่ก็ได้รับเรื่องตรงนี้แล้วก็ได้คุยกับทางท่าน สมจิตประดิษฐ์นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ท่านมาดูโดยตลอด อันนี้ต้องขอขอบคุณท่าน แล้วก็โดยเฉพาะท่านที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีนะครับว่า อยากจะมีอะไรที่ขอร้องขึ้นมาอีกนิดนึง งานของศูนย์ศึกษาพิเศษเนี่ยของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยที่เรามีศูนย์ศึกษาที่ดูดีทั้งหมดแล้ว แต่มันยังไม่ครบนะครับ เนื่องจากเรายังขาดสถานที่ที่ครูจะพักบ้านพักของครูยังไม่มี แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ ที่ฝึกที่เด็กจะฝึกการเกษตรนะครับ ที่เราจะต้องทำสถานที่เพื่อให้เด็ก ในการที่จะไปทำต้องฝากท่านด้วยนะครับว่าฝากไปยังรัฐมนตรีว่าของบประมาณแล้วก็ขอให้ดูแลเรื่องนี้ และเรื่องสถานที่นั้นคณะกรรมการสงเคราะห์แล้วก็คณะ ครูหรือ แม่ทัพเราที่มาวันนี้นะครับ เราจะประสานงานกันเพื่อที่จะขอที่ใหม่อีก10 ไร่เพื่อจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้กับ เด็กเยาวชนที่พิการที่ขาดด้อยโอกาสนะครับ เพื่อที่จะได้มาพัฒนาร่วมกัน วันนี้ก็ต้องฝากท่านคณะท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีด้วยนะครับ เพราะว่า บ้านแสงตะวันยินดีต้อนรับทุกท่าน แล้วก็เป็นเกียรติที่ทุกท่านเดินทางมาสู่ผอ.วันนี้ โดย สู่บ้านแสงตะวันณที่นี้ก็กำแพงเพชรก็ต้องยินดีต้อนรับแล้วก็ ฝากความอบอุ่นตรงนี้ไปยังทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่เดินทางมาร่วมกันทานอาหารกันเสร็จแล้วเดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพทุกท่านนะครับและยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็รับสู่เข้าบ้านแสงตะวันขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านชัยวัฒน์ศรีการศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชรเป็นอย่างสูงค่ะ
นะครับ แต่ใน2ชั้นนั้น เราก็ได้ติดตั้งลิฟต์นะครับ เพื่อให้รถเข็นนะครับสำหรับนักเรียนผู้พิการที่ต้อง
ก็คือกำลัง ปรับปรุงอยู่แล้วก็ จัดทำอาคารนี้อยู่นะคะ ถ้าอาคารนี้เสร็จสมบูรณ์ศูนย์เราก็จะครบทุกแหล่งเรียนรู้เลยนะคะ
ครับผม
เพื่อที่จะดูแลนักเรียนเด็กพิการของเราได้ทั่วถึงนั่นเองค่ะ
ซึ่งเราไม่ได้ให้บริการแต่เฉพาะในศูนย์นะครับ เรายังมีหน่วยบริการ
ใช่ค่ะ ทั้ง
ประจำอำเภอทั้ง
11 หน่วย
มีพ่อ มีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย ไม้มุงมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่ง ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุงมาหลอกแต่พี่บ้านนอก แต่จริงใจไม่ให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้าน